สัญญาเลย
เหยียดแมมเป็นเหมือนประยุทธ์เลย
นี่ ไอ้เดี๋ยววางแล้ว วางแล้วพิมพ์
นั่นนี่กูตายแม่นแหละ
ตรงนี้
ไอ้เหยียดแมมนี่ก็บังชัด
<laughs> พิมพ์เกี่ยวกาด ไหนใครดาว ดาวตรงไหนวะ วัด มันดาวตรงไหนอะ
มันมันมันตกหลุมสุดท้ายแล้ว มันมึงเลยจุบไม่ได้ไง
ลมพิษอยู่ไหนวะ แล้วลม
ไม่เลยก่อนหน้านี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมกูไม่หิวเลือด เออทำไมกูไม่หิววะ นะไม่ไม่ดิ เม็ดพิษตัวเองแต่ลืมหิวเลือด ฮัลโหล ไม่เหลือให้เลย ไม่เหลือให้ยิงเลยเฮ้ย
เนี่ยจ้า
เร็วไปเอากระสุนดิเร็วเข้าเร็วไปเอา ไปเอา เออ ไอ้นี่โคตรช้าเลย อย่าตกบ่อพิษโง่อีกหลายพิมพ์
กูปล่อยมึงตก
กูไม่ตก เพราะกูนั่งโหดและหล่อเท่ อ้าวช่างแม่ง คึกจึ๊บไงกูหล่อเท่ กูไม่ตกเพราะกูหล่อเท่ ลงมา ลงมา อ่าไอสัตว์ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยนี่ เฮ็ดจัด นั่นไงมันดาวแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
ก็ว่าข้างขวามันตกบ่อพิษตายไงมันเลยชุบไม่ได้
คือตกบ่อพิษตายไปแล้วครั้งนึงแล้วชุบไม่ได้เลยเหรอ
เออไอ้ควาย
โอ้โหขึ้นไปเราก็ชุบเองไม่ได้เหมือนกันนะดิ เขาดาวไปแล้วสามรอบ
นั่นแหละ นั่นแหละที่กูบอกกัน
เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ตั้งแต่เล่น Zombie Story มา ตั้งแต่เล่น Zombie Story มานี่เป็นครั้งแรกที่กูโดนซอมบี้ jump scare เฮ้ย อ่ะอ่ะอ้าว อ่ะอ่ะอ้าว อ้าวมานี่ อ้าว อ่ะอ้าว ที่เหลืออยู่ไหนวะ รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไปหาเอง เอ้าตรงนี้ก็ไม่มีนี่ อ่ะโอเค ดึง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 
ตึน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 
ดึง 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 เข้ามาดิ
ตึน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 
ไหนนะหนึ่ง
It starts with one thing I don't know why.
สองสาม สี่ หยุดเลยเอ้ยอะไรร้องเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะมึงร้องเพลงเขาเสีย ถ้ามึงเพราะมึงร้องเพลงเขาเสียเลยไม่ติดลิขสิทธิ์ YouTube ประมวลผลไม่ได้ ว่าเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอ้โหพิมพ์ medkit พิมพ์ medkit
ไม่จำเป็นกูยังเลือดเต็มร้อยอยู่เลย
โอเค ใช้นี่ใช้ medkit ไปแล้วสองอันใช่ไหม เดี๋ยวนะมันใช้ไปแล้วครบสามหรือเปล่า ชั้นที่สิบห้า อีกห้าชั้นก็จะเจอบอสแล้ว ฮัลโหล
ครับ
คลิปนี้มันต้องยาวมากแน่ๆเลย พิมพ์
เห็นแล้วไม้หมดเลยกูกะจะล่อแม่งไม้หมดแล้วก็ยิงทีเดียว ไอ้เหี้ยแต่ซอมบี้ตูตัวเนี้ยแม่งเยอะ
เราจะลาดเอง เนี่ยเราจะลาดเองต่อเว้ย perfect perfect สุดยอดแผนการ
หลังมึงเพียบเลยเด่น
นะ ยิงกันหน่อย เรายิงหลังเพื่อนอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวพิมพ์ อย่าเพิ่งเข้าไปก่อนนะ
ลูกปืนก่อน
รอไอ้บีรอไอ้นี่ก่อนไอ้นี่มันโคตรช้าเลย อ่ารออ่ะเดี๋ยว
กดชิปวิ่งได้นะเพื่อน
อาจจะเล่นในโทรศัพท์ก็ได้
มันก็วิ่งได้นี่
เออเลยไม่รู้ไงมือใหม่มือแบบมือใหม่จ๋าเลยเริ่มมาปุ๊บมึงเล่น Zombie Tower ปั๊บเลยอะ ตีบอส ยิงบอสเร็ว อย่าทำร้ายหมอหมอไม่ผิด หมอบอกแล้วว่าโคโรนามันไม่ดี เฮ้ยมีคนดาวแฮะ ไม่เป็นไรหมอช่วยได้ กินยาพาราเดี๋ยวก็หาย
บอสอยู่ตรงนั้นน่ะบอสไม่เห็นเหรอ
เลือดเหลือหนึ่งเหรอไม่ต้องกังวลกินยาพาราเดี๋ยวก็หาย
โอ้โหแม่งแลกกับบอสเลยว่ะไอ้เหี้ยอย่างอย่างใจเลยมือใหม่
นี่ไงเรา
headshot โอ้กูได้ headshot บอสด้วยเว้ย
แล้วได้ assist อะ <laughs> ซื้อฟิกเลยกูได้ assist อันนี้วางแน่นอนนั่นไงว่าแล้ว
เป็นไง
พิมพ์ ใช้ใช้เถอะ
เออสักนิดนึงก็ยังดี <laughs> ใช้ไป
ไอ้นี่ไอ้นี่ใช้หมดแล้วเว้ย
เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้แล้ว
แล้วยังเหลืออีกสอง
ไอ้เหี้ยแม่งใช้เปลืองมากเลย
ช้าอย่าช้า แล้วยังเหลืออีกสอง เอ้า มันรู้หรือเปล่าเนี่ยว่ามันเป็นที่มีจำกัดอ่ะ
โอ้ มันน่าจะไม่รู้นะ
คือมันเป็นมือแบบมือใหม่จ๋าเลยอ่ะ มัน level up เพิ่งตะกี้เองเว้ย
หายไปไหนแล้วอะ
ยังอยู่ตายแล้วมั้ง
กาย I'm stuck เออ
ยังถึงบอสละไหนยังอยู่ไหมโอ เคยังอยู่
I'm down here
ไหนดูซิมีคนดาวไปแล้วสาม ก็คือชุบไม่ได้แล้ว พร้อมลาโลกนี้
โอ้ยเหี้ยปืนยิงไม่ออก
พร้อมลาโลกนี้ไปแล้วหนึ่งคน
กูนึกว่าอะไรปืนยิงไม่ออก ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกมนี้กูเพิ่งรู้เลยว่ามีระบบขัดลำกล้องด้วย
คืออะไรวะ
ระบบลูกปืนมันขัดลำกล้องอะปืนยิงไม่ออกอะ
ไม่มันคิดไปเอง
ไม่เว้ยกูกดยิงแล้วมันไม่ออกเว้ย
เพอร์เจอร์ เล่นเยอะแล้วหลอน
จริง
เราว่าคลิปมาตัดตอนเจอกำลังสู้กับบอสอยู่แน่เลย เหลืออีกสองนาทีอ่ะ ว้ายกลัวจังเลย
โอ้ย
โอ้ยนี่โคตรแน่ คือเอ้ยจำไว้นะเพื่อนเองไม่สามารถ ชุบได้อีกแล้วและเองกำลังจะตาย <laughs> ขอบคุณที่รับฟัง มาเลยไอ้มือใหม่เร็วเข้าเร็ว เร็ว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 
กดคลิปวิ่งได้นะเพื่อน <laughs>
เร็วเร็วเร็ว โอเคไป น่าสงสารไป ว่าไงบอสไม่เจอกันนานเลยนี่อ่ะเดี๋ยวสบายดีบ่ ไม่เหรอโอเค เจอกันบ่อยจังเลย
แม่งเลงกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ เออ
อ่ามือใหม่ดาว
กูลอยไปสุดแมปเลย
อ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมือใหม่วางอีกอันนึงได้อ่ะนานี่
โอ้ย โอ้โหแม่ง อุปสรรคก็คือฟ้าผ่านี่แหละไอ้เหี้ยมันจะทำให้กู headshot ไม่โดน
เฮ้ยใครดาวตรงไหนอ่ะตายไปแล้วนี่หว่า ยิ้วเลือดหน่อยไหมเพื่อน
ไม่จำเป็น
นี่ไงคลิปจะตัดตอนนี้แหละทีม
เดี๋ยวไอ้เหลือเดี๋ยวไอ้เหลือน้อยกว่าสิบก่อนเดี๋ยวค่อยอยู่ โอ้
เต็มตัวกระโดดเต็มตัวกระโดด อ้าวระยะไม่ถึงเลย กูยิงตรงนี้แหละ เครื่องบินมา
โอ้ โอ
supply มาแล้ว supply มาแล้ว
้ ย
เจ็ดแปดเก้า
ทำไมเครื่อง